มา เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คือปกติเนี่ยผมก็จะทำคลิปแบบ cast เกมธรรมดาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ครั้งนี้ผมจะมาเที่ยวครับ โอเคคลิปปกติผมเนี่ยมันจะเป็น cast เกม มันจะเป็นแบบพวกแบบ cast เกมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมี ลงเขาบักซึ่ง challenge เนี้ยเป็น challenge ที่เอาไปเที่ยวนะเวลาไปเที่ยวก็จะให้ challenge นี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลชะอำกำแพงเพชรนะ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ชะอำที่ทะเล ก็ ผมมีที่พักสามห้อง ห้องหนึ่งเป็นของพ่อแม่ผมห้องหนึ่งเป็นของผมแล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นของปู่ย่าของผม โอเค นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเหมือนเดิม โอเคและนี่ก็คือรถผม รถตู้คิดดูดิ คนมันรวยครับปีรถตู้ โอเค เดี๋ยว มันมันก็มีสระน้ำด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูที่สระน้ำก็คือ สระน้ำที่ ทะเล ถ้าเกิดว่าใครอยากมาพักแถวแถวสระน้ำเนี่ย มาพักตรงนี้ได้นะครับ โอเค โอ้ ตอนนี้ตอนคืนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ ตื่นมาดู กันเหมือนเดิม โอเคไหม โอ้ย พรุ่งนี้เช้าเราก็จะตื่นมาดูกันเหมือนเดิมนะ คือผมเนี่ยยังไม่นอนหรอก ผมจะไปเดินตลาดก่อนและตอนที่ผมไปเดินตลาดเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูที่ตลาดชะอำด้วย นี่คือคร่าวๆนะทุกคนเนี่ยที่ชะอำเนี่ย นี่ที่ตลาดคร่าวๆแล้วก็นี่เป็นที่พักของผมเนาะ เนี่ย ดูสวยมาก มีหลายที่พักนะครับใครอยากมา ดูที่พักไหนก็มาเรียกได้นะครับตัวอย่างเช่นที่พักนี้ แต่ที่พักที่ผมนอนก็คือที่พักพวกนี้ โอเคอาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าผมอยู่หลังอะไร ผมอยู่หลังที่สิบสี่ครับ นี่ อยู่หลังที่สิบสี่ครับ แล้วก็พ่อแม่ผมอยู่หลังที่สิบห้าครับนี่อันนี้คือ หลังพ่อแม่ผม ผมก็เตรียม ที่ต้านคลื่นมาด้วยนี่ นี่นะครับทุกคนเป็นที่ต้านคลื่นของผมแล้วก็แว่นตากันน้ำของน้องแล้วก็ของผม โอเค นี่นะครับของเล่นเล่นทรายที่ผมเอามา แล้วก็มีอย่างนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในห้องนะ โอเคอเม มันถ่ายคลิปอยู่ โอเคนี่นะครับก็คือห้องของผมนะ ก็จะมีทีวีมีอะไรให้อย่างนี้เลย เห็นนะ และอย่างหนึ่งครับนี่คือตู้เย็นนะ นี่ตู้เย็น เขาก็จะมี เนี่ยเตียงนอนผม นะ แล้วเขาก็จะมีโคมไฟให้ อย่างนี้เลย แล้วก็ตู้เสื้อผ้า อุ้ย เสียงดังจัง แล้วเขาก็จะมี ผ้าเช็ดตัวแถมให้อย่างนี้ แล้วก็จะมีทีวีให้อย่างนี้แล้วก็จะมีแก้วน้ำก็มี นี่แก้วน้ำเขาแถมให้นะนี่อย่างนี้ ใครที่อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่มีโคมไฟสองอันนะ ดีมากแล้วนี่ก็คือ เดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำ อุ้ย ลืมเปิดไฟ นี่นะครับก็คือในห้องน้ำนะสวัสดีครับโอเคอยู่ในห้องน้ำเนาะ นี่นะ ในห้องน้ำเนี่ยคือ ใช้ได้เลยดีเลยแล้วก็มีทิชชู่แถมให้นะครับ ทิชชู่ นะ เขาก็จะมีทิชชู่แถมให้เนาะ โอเค สำรวจในห้องเสร็จแล้ว ก็ เดี๋ยวผม ตัดคลิปไปตอนที่ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่อยู่ที่ตลาดเลยแล้วกันไป โอเคนะครับและนี่ก็คืออาหารของผมนะครับหรือว่ากับข้าวของผมเลยนี่ก็คือนะครับนี่เป็น ไข่เจียวกับอันนี้นะครับ นี่ก็คือ
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบนะครับทุกคนและนี่ก็คือผัดกะเพราหมูกรอบนะ ส่วนนี้ก็คือ
ผัดฉ่า
ผัก ผักปักเออช่างมาเถอะครับทุกคน
ผัดฉ่า
โอเค โอเคนะครับและนี่ก็คือทะเลที่ชะอำตอนกลางคืนนะครับ โอเคบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วถ้าหากใครสงสัยว่า ไอ้นี่นะครับเป็นใครคือน้องผมเองนะครับ โอเคทุกคนอาจจะแสบตาหน่อยนะอย่าเขย่าเฉยๆก็ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่กินกินขนมเลยละกันไล่ อันอันนี้นะครับก็คือ ช็อตนะครับ ดินไอ้นี่ฟัง
มันจะหล่นปาก
จับดีๆ กัด
เป็นไง
อร่อยไหม
มึกช็อตไหมน้องเมย์ ไอ้วันได้เรามึกช็อต
เดี๋ยวก็ไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้ว เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ค่อยถ่ายนะเพราะว่ามันมีแสงตอนกลางคืนมันไม่มีแสงมันดึกนะครับทุกคนไป เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ตอนเช้าไปที่เรียบร้อยเลยนะครับก็คือผมเพิ่งตื่นนะตอนนี้หกโมงแล้วไป เดี๋ยวผมพาไปดูทะเลที่ชะอำตอนเช้าเลยไป นี่นะครับก็คือทะเลชะอำที่ชะอำตอนเช้านะโห น่าเล่นมากเลยทุกคน ให้ทุกคนมาเห็นกับตาเองนะทุกคนเนี่ยน่าเล่นมากเลย นะเนี่ย ต้องลองมาเห็นกับตาเองนะถึงจะเห็นว่ามันน่าเล่นมากๆแล้วถ้าเล่นน้ำมันสนุกมากเลย และอาจจะมีคนบอกว่า ทำไมผมไม่ลงไปเล่นน้ำให้ทุกคนดูก็คือโทรศัพท์ผมมันไม่กันน้ำนะ และอาจจะมีคนถามว่าทำไมไม่ใช้กล้องกล้องล่ะก็คือผมไม่มีตังค์ซื้อกล้องนะ โอเค นี่นะครับทุกคนคือสระน้ำผู้ใหญ่นะครับอันนี้คือของผู้ใหญ่นะ แต่ผมเล่นได้ตรงนี้เป็นหนึ่งเมตรตรงนั้นเป็นสองเมตรนะครับทุกคน แล้วนี่นะครับก็คือสระเด็กเนาะ ไปนี่นะครับสระผู้ใหญ่ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆไป
เดี๋ยวไปบ่ายน้ำมันก็ลงไปลูก
นี่นะครับก็คือทะเลชะอำที่
แล้วแต่เนี่ย